นี่ครับแม่จ๋า จ๊ะเอทำอะไรจ๊ะเมนูอะไรเนาะนี่ ดูว่าผมใส่อะไรบ้างใส่พริก ใส่รสดีนะใส่ผง ใส่ไข่หนึ่งลูกหนึ่งฟอง แล้วก็ใส่พริก ป่น นะแล้วก็อันนี้คือจะต้มส้มนะครับ นี่ใส่ไปแล้วนะก็ตามที่เห็นนะผมใส่ใบมะกรูด ใส่เดี๋ยวก็ใส่มะนาวและอันนี้ผมทุบ ตะไคร้ใส่นะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวอะไรประมาณนั้นใส่ปลาร้านิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ตอนเย็นนะคือเป็นสูตรเฉพาะส่วนตัวไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับนะคุณแม่นะครับโอเคไหมผมอันนี้คือเรียกว่าแตง เป็นแกง ต้มส้มนะต้มส้มหมู ยำ ต้มส้มหมู ยำซั่วก็แล้วกันนะครับนะ ต้มส้มหมูยำซั่วนะครับนะ อันนี้เป็นสูตรเด็ดของผมเฉพาะตัวนะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับเพราะผมปรุงเองนึกคิดปรุงแต่งเองนะครับ นี่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยมะนาวเนี่ยดูดินะครับ ค่อยเอาใส่ทีหลังนะครับโอเคแค่นั้นปิดฝาครับ จบโอเค